สวัสดีค่ะ วันนี้มา เล่าเรื่องราวนะคะ วันนี้มี พี่เขาโทรศัพท์เข้าไปนะคะ บอกว่าแม่เสียชีวิตนะคะ นี่นะคะคือการทำงานของผู้หญิงส่งศพคือของเปิ้ลเองนะคะ ก็คือไปรับศพ แม่ของพี่เขานะคะ ขึ้นบนรถนะคะ แล้วก็ ให้พี่เขาจุดธูปเรียกแม่กลับบ้านนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องปลอบใจนะคะ ของญาติผู้เสียชีวิต แล้วเราก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย ที่เห็นเหรียญโปรยนั้นก็คือมันเป็นความเชื่อของทาง ภาคอีสานนะคะ นี่ก็คือจุดธูปเรียกแม่กลับบ้านแล้วนะคะ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะขับรถไปส่งแม่แล้วนะคะ นี่เป็นภาพที่เปิ้ลไม่อยากเห็นเลยนะคะ เป็นภาพที่ ความสูญเสียของทุกๆคนที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็เนี่ยมาถึงบ้านแล้ว ก็ลูก เต้าแม่นะคะ ก็มาเรียกดวงวิญญาณของแม่ลงจากรถนะคะ แล้วเราก็จะไปส่งคุณแม่กันนะคะ ที่ เนี่ยคุณพ่อนะคะ จุดธูปเรียก นะคะ เราก็ได้แต่ปลอบใจนะคะ ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เราส่งนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะเอาคุณแม่ลงจากรถ ยักษ์เขียวของเรานะคะ ก็กำลังลงแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เปิ้ลก็จะทำทุกขั้นตอนนะคะ แม้แต่กระทั่ง เอาร่างลงศพนะคะ ยกไป ที่บ้าน ยกเข้าโรงเย็นนะคะ จนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะเดินทางกลับนะคะ นี่กำลังยกเข้าไปในบ้านนะคะ บ้านคุณยายก็ค่อนข้างจะ เล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าเข้าไปแล้วก็กว้างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะยกเข้าไปแล้วเราก็จะให้ญาตินะคะ ได้เห็นหน้า เราก็จะเปิดโลงนะคะ ให้ญาติๆนะ ได้นำเงินส่งทางคุณยายนะคะ นี่นะคะ เปิ้ลก็จะส่งคุณยายเข้าบ้านหลังใหม่ นะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะ